ครับคุณผู้ชมครับโอ้โหสวยงามเหลือเกิน สวยงามนะครับผักปลอดสารพิษ โอ้โห นะครับความอุดมสมบูรณ์ของ ปุ๋ยนะครับที่ใส่ปุ๋ยอย่างดีก็เลย เต็มร่องเลยนะครับใบ
ผลผลิตออก
กำลังแตกยอดแตกดอกเลยครับคุณผู้ชมครับสวยสดงดงามเหลือเกินนะครับกะหล่ำปลีเป็นพืชล้มลุกนะครับก็ใช้ปรุงอาหารผัด หรือจะเอาไปแปรรูปได้หลายรูปแบบที่เคารพทุกท่านนะครับรายการวิถีธรรมคนลุ่มน้ำรายการวิถีธรรมคนลุ่มน้ำนะครับดำเนินรายการโดยดีเจวิเชียร
ครับคุณผู้ชมนะครับ
ด้วงพริ้มดีเจมหาชนคนลุ่มน้ำนักข่าวจิตอาสานะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ พาคุณผู้ชมมาชม กะหล่ำปลีนะครับที่มีความอุดมสมบูรณ์ที่สวยสดงดงามเหลือเกินนะครับต้นใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะครับในร่องสวนของคุณพี่ที่อยู่ริมถนน ทางหลวงหมายเลข408นะครับคุณผู้ชมครับ ก็ถือว่าเป็นต้นกะหล่ำปลีที่สวยงามกะหล่ำปลีก็เป็นพืชดอก แล้วก็เป็นพืชล้มลุกนะครับ เป็นพืชล้มลุกก็ใช้เวลาปลูก จากเพาะเมล็ดนะครับประมาณ2เดือนเศษก็จะออกดอกออกผลอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับสามารถที่จะนำไปแปรรูปปรุงเป็นอาหารไปผัดไปทอดนะครับก็ได้หลายอย่างแล้วก็มีโปรตีนมีโภชนาการทางอาหารที่สูงมากนะครับคุณผู้ชมครับโอ้โห ใบสวยสดงดงามนะครับ ใช้ปุ๋ยนะครับใช้ปุ๋ยคอกปุ๋ยอินทรีย์นะครับไม่ได้ใช้สารเคมีไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีแต่อย่างใดนะครับดูแล้วก็สวยงามตาทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับสวยมากนะครับอย่าลืมนะครับกดแชร์กดไลค์กดถูกใจด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณร้านขจรเกียรติฟาร์มวังไซเดิมด้วยที่ให้การสนับสนุนสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับคุณดำสุวรรณรัตน์หมายเลข4 0841ตอง815นะครับ0841ตอง8แล้วก็ 15 นี้ก็
ครับตอนนี้
กำลังที่จะแตกยอด แตกดอกกะหล่ำปลีนะครับคุณผู้ชมครับก็เป็น ร่องสวนของคุณพี่เขานะครับปลูกไว้ที่หน้าบ้านนะครับ ก็สวยงามนะครับรายการวิถีธรรมคนลุ่มน้ำนะครับก็อยากจะพาคุณผู้ชมมาชม ธรรมชาตินะครับธรรมชาติแบบบ้านๆนะครับก็มาเจอร่องกะหล่ำปลีอย่างนี้นะครับก็เลยเก็บภาพสวยๆมาฝากคุณผู้ชมครับ ครับอย่าลืมนะครับกดแชร์กดไลค์กดถูกใจเหมือนมาลัยสวรรค์มอบให้ดีเจวิเชียรด้วงพริ้มด้วยนะครับคุณผู้ชมครับขอบคุณมากถ้าชมในช่อง YouTube กด Subscribe หรือกดติดตามกดกระดิ่งทั้งหมดถ้าชมในช่อง Facebook นะครับช่วยกดแชร์กดไลค์กดถูกใจให้ด้วยนะครับขอบคุณมากทีเดียวขอบคุณครับหลังจากที่ได้ชมร่อง
คุณผู้ชมครับ
กะหล่ำปลีสวยๆงามๆแล้วนะครับก็พาคุณผู้ชมมาชม ร่องแปลงผักข้าวโพดนะครับแปลงข้าวโพด ก็สวยงามนะครับสวยงามมากข้าวโพดกำลัง แตกยอดแตกดอกและก็ กำลังออกฝักนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งข้าวโพดมีตั้งแต่ข้าวโพดประเภทข้าวโพดเหนียวนะครับ ข้าวโพดหวานแล้วก็ดอกข้าวโพดที่เอาไปผัดนะครับผัดยอดอ่อนๆนะครับ ก็ถือว่าข้าวโพดนี้มีใยอาหารสูงและก็มีสรรพคุณทางโภชนาการสูงมากทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ว่างเว้นจากทอดกฐินสามัคคีพาคุณผู้ชมมาชมบรรยากาศ นะครับแปลงร่องสวนข้าวโพดแห่งนี้นะครับอยู่ที่หมู่ที่2ตำบลไทรขาวหัวไทรนครศรีธรรมราชนะครับซึ่งเป็นแปลงที่ปลูกหลายไร่นะครับคุณผู้ชมครับก็ชมกันอย่างสบายเลยครับสบาย ก็หลังจากที่ชมขบวนกลองยาวทอดกฐินแล้วเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนเวอร์ชั่นมาชมบรรยากาศ ท้องทุ่งนาบ้านนอกบ้านนอกแห่งนี้นะครับ
ครับนี่
ก็เป็นฝักอย่างนี้แหละครับฝักอย่างนี้ก็ค่อนข้างจะสมบูรณ์ดีอยู่นะครับแต่ว่าศัตรูพืชนี้ข้าวโพดนี้ก็เยอะเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมครับก็มีเพลี้ยมีแมลงฉองที่คอยมาดูดกินยอด อ่อนๆของต้นข้าวโพดนะครับนี่ครับคุณผู้ชมครับก็ หัวใหญ่แล้วครับ ฝักใหญ่พอสมควรทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ถือว่า ตอนนี้ก็เริ่มจะเก็บเกี่ยวได้แล้วนะครับเจ้าของก็ยังไม่เก็บเกี่ยวนะครับคงจะยังไม่ว่างนะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งก็ขายกิโลนึงก็ประมาณ 30-40 บาทนะครับแล้วถ้าซื้อเป็นฝักที่ต้มสุกแล้ว ก็ตกประมาณ ฝักละ15 บาทถึง20 บาทนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ราคาดีพอสวนข้าวโพด
ก็เป็นร่องสมควร
กว้างแล้วครับยาวไกลทีเดียวนะครับซึ่ง ก็สวยงามนะครับออกดอกออกผลออก ฝักได้อย่างสวยงามนะครับคุณผู้ชมครับก็ถือว่า พี่น้องชาวเกษตรกรแล้วครับที่ ปลูกผักเหล่านี้เพื่อเลี้ยง คนทั้งประเทศนะครับที่จะเอาไปขายสู่ท้องตลาด
คุณผู้ชมครับ
ต้นหนึ่งก็มี2 3 ฝัก4ฝักก็สุดแล้วแต่นะครับ สุดแล้วแต่นะครับก็สวยงามมากนะครับ ต้นค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับคุณผู้ชมครับ นี่ต้นนี้ก็2ฝัก2ฝักนี่ครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับนะครับกดแชร์กดไลค์กดถูกใจกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งทั้งหมดให้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ ก็การถ่ายคลิปครั้งนี้นะครับได้รับสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับสนับสนุนโดยร้านขจรเกียรติฟาร์มวังไซเดิมนะครับเปิดให้บริการทุกวันหยุดเฉพาะวันอาทิตย์วันเดียว 0841 815 084 1 8 แล้วก็155นะครับคุณดำสุวรรณรัตน์ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ คุณผู้ชมครับรายการวิถีธรรมคนลุ่มน้ำรายการวิถีธรรมคนลุ่มน้ำนะครับวันนี้พาคุณผู้ชมมาสัมผัสบรรยากาศชนบทณท้องทุ่งแห่งนี้นะครับอยู่ที่หมู่ที่2ตำบลทรายขาวหัวไทรนครศรีธรรมราชนะครับห่างจากตัวอำเภอประมาณ9กิโลนะครับซึ่ง ก็จะเป็นช่วงที่ ชาวบ้าน กำลังที่จะไถ นะครับไถนาที่จะปลูกข้าวต่อในรอบต่อไปนะครับซึ่งทุกวันนี้ก็ปลูกแบบ ปลูกข้าวประเภท เก็บผลผลิต ใช้เวลา3เดือนนะครับ ข้าวเตี้ยไม่ใช่ข้าวนาปีนะครับคุณผู้ชมครับก็ท่านจะเห็นว่าทุ่งนา รอยเกี่ยวไปนานแล้วนะครับก็ใกล้จะถึงเวลาที่จะไถหว่านกันใหม่นะครับคุณผู้ชมครับก็วันนี้สบายๆตามสไตล์ของรายการวิถีธรรมคนลุ่มน้ำนะครับซึ่งจะมีหลากหลายรูปแบบ ที่จะถ่ายมาให้คุณผู้ชมได้ชมไปพร้อมๆกันนะครับ